สวัสดีค่ะโคดสีตามาแล้วนะคะวันนี้กับวันที่3นะคะโปรแกรมสั่งจิตพิชิตความมั่งคั่งนั่นเองนะคะวันนี้นะคะถ้าตัวเราเป็นเหมือนกับจานดาวเทียมแล้วกันนะทั้งรับสัญญาณและส่งสัญญาณคะ่ะวันนี้นะคะในทุกๆเรื่องราวที่ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมานะคะ คุณรับฟังอะไรก่อนคุณพูดอะไรกับตัวคุณก่อนคุณกําลังส่งประจุแบบนั้นเข้ามาหาคุณเชกเช่นเดียวกับแม่เหล็กที่ดึงดูดแม่เหล็กชนิดเดียวกันนะแม่เหล็กย่อมดูดเหล็กไม่ดูดไม้คุณเอาแม่เหล็กไปดูดไม้ไม้ไม่ขึ้นค่ะเหมือนกันนะวันนี้ถ้าคุณส่งเรื่องราวที่เป็นลบลบลบล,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 บลบตื่นเช้ามาหงุดหงิดตื่นสายบีบยาสีฟันก็มโมโห อาบน้ําก็หงุดหงิดสบู่หล่นอีกก็ยิ่งรีบๆอยู่เออพอไปทํางานออกมาพบรถติดอีกนะเออรถติดอีกอ่ะทาอะไรนะมันหงุดหงิดปุ๊บปี๊บปุ๊บปั๊บทั้งวีทั้งวันนะคะนั่นนะคะเป็นค่าเฉลี่ยให้คุณรู้เลยว่าทําไมนะคะวันนี้คุณจึงมีเหตุการณ์และเรื่องราวที่มันไม่โอเคเกิดขึ้นกับคุณเลยนะคะเดี๋ยวคนขับเปิดเพลงแบบหนึง่งโอเคไหมนะคะคุณนะคะ ให้คุณนึกถึงนะอันนี้มันเป็นกฎนะคะกฎคืออะไรวันนี้นะคะเรื่องราวที่คุณรับมาหรือพูดกับตัวคุณนะเซลล์ทอกกับตัวคุณมีทั้งบวกและลบหรือเรื่องที่คุณรับมามีทั้งบวกและลบสมมุตินะคะถ้าเป็นจดแรกนะคะวันนี้ตื่นเช้ามางุดหยดใส่ตัวเองไปแล้วลบห้าไปทํางานหน่อยเจอเจ้านายด่าเอาไปอีกลบแปดค่ะ สรุปนะคะวันนั้นนะคะคุณรับเรื่องราวผลลัพธ์เท่ากับลบสิบสาค่ะชีวิตติดลบไปลบสิบสาแล้วค่ะคุณขานั่นจึงเป็นเหตุผลนะคะที่ต่อเนื่องค่ะและถ้าคุณกําลังจะนอนคุณยังคิดถึงเรื่องราวลบๆนะคะทั้งวีทั้งวันแล้วพรุ่งนี้ฉันเครียดไม่อยากไปทํางานเลยคุณกําลังดึงดูดเรื่องลบเข้ามาอีกแล้วค่ะคุณขาฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องปรับเปลี่ยนแบบเร่งด่วนคือวิธีคิดค่ะ วิธีคิดนะคะหรือการรับสัญญาณของคุณในแต่ละวันเมื่อไหร่นะคะที่คุณมีอารมณ์และความรู้สึกนะคะไปร่วมกับเรื่องราวที่เข้ามาหาคุณคุณยิ่งดึงดูดได้โคตรเร็วค่ะนะแต่ถ้ามีคนมาพูดเรื่องราวที่มันเป็นบางสิ่งบางอย่างกับคุณแล้วคุณรู้สึกเฉยเอันนั้นไม่เท่าไหร่นะ เข้ามาบ้างอาจจะเป็นลบอ่อนๆน,นะแต่เมื่อไร่ที่คุณรู้สึกว่าสมมติคนนี้มาเมา้ามอยคนอื่นเฮ้ยแกไว้นั่นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดูแล้วดูแล้วแฟนจะทิ้งนะอะไรีคุณไปม,มีอัตทารุร่วมกับเขาเมื่อไหร่นั่นแปลว่าคุณกําลังดึงดูดเรื่องราวแบบนี้เข้ามาหาคุณคะ่ะคุณนินทาเขาไม่ต้องกลัวคะ่ะต้องมีคนนินทาคุณอย่างแน่นอนนะปลูกส้มต้องได้กินผลส้มคะ่ะทําความดีต้องได้รับผลดีตอบแทนคิดดีคิดบวกรู้สึกดี คุณต้องได้รับผลดีตอบแทนอย่างแน่แท้ค่ะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำนะคะคือการสังเกตนะคะตัวคุณนะว่าคุณส่งสัญญาณหรือรับสัญญาณที่เป็นบวกและลบไปเท่าไหร่นะคะวิธีการที่ทำง่ายๆเลยนะคะแรกๆเนี่ยโค้ดก็จะสังเกตนะ ที่ตัวเรานะจะสังเกตที่อารมณ์ความรู้สึกก่อนถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าโอย,ยวันนี้ลืมตัวไปเลยอะ่ะงุนงิดไปเยอะมากให้เรารีบนะคะที่จะขอบคุณตัวเราขอบคุณสรรพสิ่งรอบข้างเพื่อใส่พลังดีเข้าไปจนกว่าคุณจะรู้สึกอิ่มเอมในใจว่าเฮ้ย มันยุติไปแล้วไอ้เรื่องลบที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมันจบไปแล้วตอนนี้ฉันแม่งโคตรดีเลยสติสุดยอดมากกับคุณสมองสุดอัจฉริยะนะที่ทําให้ฉันปรับอารมณ์นะแล้วส่งขึ้นส่งสัญญาณที่มันเป็นบวกนะเพราะคุณจะดึงเรื่องราวบวกๆเข้ามาหาคุณในวินาทีต่อไปค่ะอืมคุณเข้าใจสิ่งที่โค้ดพูดใช่ไหมคะวันนี้นะคะบางคนบอกว่าทํางานหนักทํางานเหนื่อยทําไมฉันก็ทําได้ ดีไม่แพ้คนอื่นแต่ทําไมฉันถึงไม่เป็นที่ยอมรับของหลายๆคนทําไมผลลัพธ์ฉันถึงไม่โดดเด่นนะคะเพราะคุณอาจจะกําลังรับขึ้นส่งสัญญาณหรือคุณกําลังปล่อยขึ้นส่งสัญญาณที่เป็นลบออกไปค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณฝึกที่จะสังเกตตัวคุณแล้วนะคะวิธีการที่โค้ดบอกไปตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้ววันที่2นะคะคือการที่คุณควรจะใส่หนังยางวงใหญ่ๆเคยเห็นใช่ไหมเมื่อไหร่ที่คุณคิดลบหรือคุณไปเจอคนพูดลบใส่คุณแล้วคุณเผลอค่ะคุณเผลอที่จะไปมีฟิลลิ่งร่วมกับเขาให้คุณเอาหนังยางดีดให้หนักค่ะดีดให้เจ็บค่ะให้จิตใต้สำนึกมันรู้ว่าเฮ้ยไม่เอานะแบบนี้ ฉันไม่รับนะเรื่องแบบนี้คุณไม่ต้องคิดอะไรหรอกคะ่ะวันนี้นะคะถ้าตัวคุณนะออกไปยืนใกล้ขยะมากๆกองขยะที่มันเน่าเหม็นคุณคิดว่าคุณจะติดกลิ่นเน่าเหม็นไหมคะเอาไม่ต้องถึงกองขยะก็ได้คนอื่นทํากับข้าวอยู่ นะแล้วคุณไปเยืนใกล้ควันยังติดตัวคุณเลยและนับภาษาอะไรคะกับเรื่องราวที่คุณรับมาเรื่องลบแล้วแถมคุณยังไปตอกย้ําตัวคุณสิ่งที่เจ็บปวดมากที่สุดที่คนไม่ค่อยรู้คือมักจะกล่าวโทษตัวเองซ้ําแล้วซ้าเล่าซ้ําแล้วซ้ําเล่าทําไมโง่อย่างนี้วะทําไมจําไม่ได้สักทีเมื่อไหร่จะสําเร็จวะเนี่ย พ่อแม่ต้องรอหนูหน่อยนะเนี่ยหนูพยายามอยู่แล้วหนูก็ไม่สําเร็จเนี่ยเออนะเราไม่เคยที่จะชื่นชมตัวเราให้มันดูรู้สึกว่าเฮ้ยมองด้านดีของตัวเราคนเรามีด้านดีค่ะคุณคุณต้องมองหาด้านดีของคุณเพื่อส่งสัญญาณไวเบ레ชั่นที่เป็นบวกออกไปค่ะรับเรื่องราวดีๆค่ะรับการฟังจากครูรุ้งครูบัณฑิตนะหรือโคสิตาีนะคะเพื่อรับ สัญญาณที่เป็นบวกเพื่อคุณจะดึงไวเบลเลชั่นดีๆเข้าสู่ชีวิตนะคะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจที่บางคนดูหนังน้ำเน่านะเม้าม,ม,มอยซอยหยวกนะคะแล้วเขาก็ยังมีชีวิตเหมือนเมื่อ5-10ปีที่แล้วแต่กับกันค่ะตัวคุณที่มาอยู่ตรงนี้นะคะเรากาลยาณมิตรทั้งหลายของโค้ดนะคะคุณกำลังจะหมดเคราะกรรมค่ะเพราะคุณกำลังจะกำหนดชะตาชีวิตของคุณด้วย ตัวคุณเองค่ะเมื่อคุณรู้แล้วนะคะคุณรู้เท่าทันความคิดค่ะคุณรู้เท่าทันกฎของแรงดึงดูดว่าไม่ว่าคุณจะส่งขค้ื่อสัญญาณที่เป็นบวกหรือลบออกไปอันไหนเยอะกว่าเขาจะดึงอันนั้นมาให้คุณเมื่อไรที่คุณรู้สึกค่ะกับสิ่งที่เข้ามาหาคุณหรือสิ่งที่คุณปล่อยออกไปแน่นอนค่ะชีวิตคุณในวันถัดไปจะเป็นแบบนั้นวิธีการแก้ไขที่ง่ายมากๆเลยนะคะ คือคุณต้องรีบดึงดูดนะคะปรับไวบ레이ชันเราให้เป็นบวกค่ะโดยการที่หนึ่งเลยคือการฟังเรื่องราวดีๆนะคะไม่ใช่ไปดูฆาตกรรมดูข่าวดูหนังน้ำเน่าอันนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะเมื่อคุณมารับฟังเรื่องราวดีๆนั่นคุณกำลังปรับตัวคุณค่ะปรับอารมณ์คุณค่ะคิดให้น้อยสนุกให้เยอะนะคะจักรวาลหรือพระเจ้าชอบความสุขค่ะ เขาฟังภาษามนุษย์ไม่รู้ค่ะเขารู้แต่ว่าวันนี้คุณเศร้าอ๋ออยากได้เรื่องเศร้าเขาส่งเรื่องเศร้าให้คุณเลยค่ะวันนี้คุณส่งเรื่องมีความสุขออกไปเขาส่งอะไรที่มันแฮปปี้เซอร์ไพรส์ของขวัญของฝากเงินทองช่องฟุกเข้ามาหาคุณแบบง่ายดายราวกับเนลมิตค่ะ,ะถ้าคุณอยากได้อะไรที่ไม่คาดหวังทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรักที่มีแต่คนลุมรักคุณเล เดี๋ยวนี้ค่ะที่จะใส่โปรแกรมอะไรให้กับตัวเองว่าฉันเนี่ยทำบุญกับคนไม่ขึ้นเลยฉันเนี่ยมีแฟนกี่คนกี่คนนอกใจหมดฉันเนี่ยทำงานเหนื่อยมากเลยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทฉันเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทําไมฉันมันไม่ได้ดีอย่างคนอื่นเขาวะนะเลิกซะคุณเลิกซะ เมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่ากฎของแรงดึงดูดจะส่งกลับให้คุณในสิ่งที่คุณรู้สึกและคุณคิดซ้ําๆพูดซ้ําๆบ่นบ่อยๆนะคะแบบนั้นยิ่งรวดเร็วเลยนะคะวิธีการแก้ไขก็โคตรจะง่ายเลยะคะ่ะคุณแค่ปรับแบบที่โค้ดบอกเท่านั้นเองนะคะและสิ่งที่สําคัญสําหรับใครที่เพิ่งมาฟังโค้ดวันนี้นะคะให้คุณกลับไปเคลียร์จิตเคลียร์ใจในวันที่1ก่อน เมื่อคุณเกียร์จิตเกียร์ใจได้แล้วนะคะสมองคุณมันจะโล่งค่ะพร้อมที่จะโปรแกรมจิตตัวเองให้คุณจะเป็นคนมั่งคั่งหรือร่ํารวยก็ได้นะคะ mm. ใช่แล้วค่ะพี่เอสวัสดีค่ะมีช่องทางดีๆเข้ามาตรงๆอยู่ที่เราจะรับหรือไม่ ถูกต้องค่ะฉะนั้นเนี่ยคุณเลิกผ้านบนเถอะค่ะเพราะว่าการผ้านบนมันเท่ากับคุณกําลังดึงดูดนะคะเรื่องราวที่เป็นลบเข้ามาหาคุณฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พร้อมแล้วนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณแบบที่คนอื่นเขาไม่คาดคิดว่าคุณจะเป็นไปได้ขนาดนี้เชียวหรือ ขณะที่คนอื่นเขากําลังเดินบนดินค่ะแต่คุณกําลังจะไปเอาอากาศแล้วค่ะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องปรับไมค์เซตของคุณและคุณต้องเข้าใจว่ากฎของแรงดึงดูดสะท้อนกับเช็คเช่นเดียวกับกระจกเงาค่ะนะคุณทําท่านี้อ่ะมันก็สะท้อนออกมาท่านี้ค่ะวันนี้คุณร้องไห้ทั้งวันค่ะแน่นอนนะคะ คุณก็ต้องได้รับแบบนั้นกลับคืนมาค่ะเพราะคุณรู้สึกคุณ building คุณเต็มเลยนะคะพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องเศร้ามากกว่าน,นี้เข้ามาก็ได้คุณเคยได้ยินเรื่องสวยซ้ำสวยซ้อนใช่ไหมคะด้านแหละค่ะคือหลักฐานค่ะหรือไม่ตัวคุณเคยเป็นกันใช่ไหมคะ สวยซ้ำสวยสอนสวยแล้วสวยอีกนะ <c oughs> นะสวยไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะคะเพราะคุณกำลังเรียกร้องค่ะให้จักรวาลหรือพระเจ้าช่วยส่งมาหน่อยช่วยซ้ำเติมหน่อยไอ้ผีซ้ำด้อมพลอยเป็นยังไงอยากรู้นะคะคุณกำลังส่งแบบนั้นออกไปฉะนั้นวิธีการแก้ไขที่รวดเร็วทันใจมากที่สุดนะคะคือการที่คุณต้องส่งพลังงานดีรับพลังงานดีนะคะอ่ารับพลังงานดีจากโคตคูรุ้งก็ได้นะคะ ครูบัณฑิตก็ได้นะบุคคลที่คุณรู้สึกว่าคุณดูแล้วคุณอิ่มเอมใจคุณมีความสุขเนะคุณดูคุณเลือกโค้ดเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยนะคะว่าโค้ดคนนี้คุณดูแล้วคุณเครียดแล้วเกินนะเพราะว่าแต่ละคนนะคะก็จะต้องเลือกครูของตัวเองเหมือนกันนะวันนี้นะคะ สิตาเนี่ยหรือโค้ดสิตานะคะก็เป็นลูกศิษย์ครูรุ้งนะคะซื้อการเป็นของครูรุ้งเพราะครูรุ้งเนี่ยเป็นโค้ดที่เป็นไอดอลเลยคือเป็นโค้ดที่พูดไปแล้วมีความสุขไปเป็นครูที่อ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสและมีความสุขนะคะเราซื้อการเป็นแบบไหนเราก็จงเป็นแบบนั้นนะคะเราเสพการเป็นของเขาเลยนี่นะคะสวมการเป็นเลยนะคะ แล้วแต่มันก็เป็นสไตล์เราถูกไหมใช่ทุกคนก็จะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นไม่เหมือนกันฉะนั้นคุณต้องเริ่มจากการที่คุณสังเกตนะคะอารมณ์ความรู้สึกและเรื่องราวที่เข้ามากระทบคุณและเริ่มนะคะปฏิวัติตัวคุณด้วยการขอบคุณตัวคุณค่ะมองหาจุดดีค่ะว่าคุณทำอะไรได้ดีเยี่ยมเช่นฉัน เขียนหนังสือได้สวยมากเรื่องเล็กน้อยคุณก็ต้องขอบคุณค่ะฉันมีแววตาที่สดใสสวยงามราวกับตุ๊ก,กตาเออนะฉันมีผิวพรรณที่อ่อนเยาวนะฉันมีผิวพรรณที่ออรรานะฉันมีความดูเป็นซูเปอร์สตาร์อะฉันสวยแล้วรวยมากเออใส่โปรแกรมดีๆแบบนี้คุณรู้สึกอิ่มเอมไหมคะหรือคุณรู้สึกคุณนอนจินตนาการไปก็ได้คะ่ะสาหรับคอหวยถ้าวันนี้คุณถูหวย30ล้านคุณจะเอาเงินไปทําอะไรคะ คิดแบบนี้รู้สึกดีกว่าไหมคะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่โค้ดอยากจะบอกพวกคุณทุกคนนะคะว่าวันนี้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเรื่องลบเข้ามาในชีวิตที่มันมากมายเหลือเกินนะค,ะคุณหยุดซะเดี๋ยวนี้นะคะรู้เท่าทันและดึงสติตัวคุณกลับมาค่ะว่าหยุดหนอไม่เอาแล้วหนอไอ้ที่มันเป็นมาหยุดแล้วทิ้งอดีตซะค่ะและคุณเริ่มที่จะขอบคุณตัวคุณนะอันดับแรกแล้วก็ขอบคุณสิ่งรอบตัว เมื่อวานที่โค้ดให้คุณทำนะคะก็คือการขอบคุณห้องนอนถูกไหมแล้ววันนี้นะคะสิ่งที่โค้ดจะให้การบ้านคุณก่อนที่เราจะจบคัสในวันนี้นะคะคัสในวันนี้นะ,ค,ะคุณได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะสิ่งที่โค้ด เดี๋ยวโค้ดสรุปให้คุณอีกทีหนึ่งวันนี้สิ่งที่โค้ดบอกคุณคือการที่คุณจะต้องรู้จักสังเกตค่ะอารมณ์และความรู้สึกของตัวเราและสิ่งรอบข้างที่เขาเข้ามาหาเรานะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์ที่มันเป็นเชิงลบนะคะเป็นเหตุการณ์ที่คุณไม่ต้องการให้คุณใช้ด่างยางดีดค่ะแล้วบอกว่าไม่เอาไม่เอาแบบนี้นะฉันไม่รับนะคุณนะจะสั่งจิตใต้สำนึกคุณจะต่อตรงและเชื่อมต่อกับ จิตใต้สํานึกหรือจัก,กรวาลได้รวดเร็วนะจิตใต้สํานึกจะต่อตจงกับจัก,กรวาลนนะั้นแล้วบอกกับจัก,กรวาลเลยว่าอ๋อเราผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบแบบนี้ไม่ต้องส่งมาเออโอเคไหมคะ,ะนสดนเนี้ยคุณต้องสังเกตรเรื่องราวนะคะที่จะเข้ามาในแต่ละวันของคุณด้วยนะเรื่องไหนดียินดีกับเขาเจอคนถูกหวยถูกหวยแล้วไม่ใช่นะคะคุณต้องโหสุดยอดอะ่ะ ถูกได้ไงสามสิบใบเยี่ยมมากนะเออคุณต้องรู้สึกยินดีคนไหนขับรถเบนซ์เชื่อพวกเนี้ยต้องทำงานอะไรผิดกฎหมายแนะ่มันไม่ได้ค่ะคุณต้องคิดใหม่ค่ะคุณต้องรู้สึกว่าเฮ้ยดูสิสวรรค์ส่งมาให้เลือกชัดๆเออนะเอาสีไหนดีนะคุณนั่งขับรถไปบนท้องถนนคุณต้องหาข้อดีให้เจอค่ะในสิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณว่าอะไรนะที่จะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจทุกครั้งที่คุณลืมตาขึ้นมา โอเคไหมคะอย่าลืมนะคะสิ่งที่โค้รบอกวันนี้คุณสังเกตตัวคุณแล้วเสร็จแล้วนะคะวันนี้การบ้านของคุณนะการบ้านของคุณนะคะวันนี้ให้คุณขอบคุณครอบครัวของคุณค่ะพี่ป้าน้าอาพี่น้องนะขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณเพียงแค่ขอบคุณนะที่ให้เกิดมาขอบคุณนะที่ทิ้งเราไป